เอาหากก็เข้าบ้านโทรหาเมื่อกี้เดี๋ยวว่าสิปิดแล้วว่าโอ้หลับแล้วว่าสี่ทุ่มอ่ะวะเดอือหือ
อ๋อ มือหั่นก็เพราะว่ามาดาวคนก็คือมันคุ้มคุ้มอ่ะคนคนขับมากูอีกกลุ่มก็บ่บ่ตึกเหรอวะ
อืมอาบน้ำไหมตีเนี่ยหอมกรุ๊บแล้ววะอืมหนาวอยู่บ่
เหงาดูอาบน้ำมากินข้าวมันเบอร์ข้าวหมกเครือ
อ่ะได้ยังกินได้ละมื้อเนี้ย
อือปืนป่าคือบ่กล้าเอาหมา
เออเขาได้อย่างมาให้เดแล้วว่ามวนมวนอัดวิดีโออยู่ <laughs> อย่าบักอย่าอีเออนะถ้าพัฒนาเจ้าของแด้
คนมันเกิดถึงคือคนโบราณจะให้ว่ามันได้เงโอ้ยบ่มันคนสมัยใหม่เนาะจ้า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 
อะ
โอ้ย
<laughs> ยั่วอารมณ์เว้าไปบ่เป็นเลย
คือว่าเออ ไม่อย่างงานจ้าเออ
อืมได้ได้อย่างมาได้ได้อย่างมาฝากได้ละลูกชายอ่ะไปเที่ยวอ่ะ
ได้ ไอ้ ปลาหมึก ปลาอย่างอีกวะ ปลาวง
เออ
แล้วก็ปลาไงอะไรปลาทูไง
เออปลาวงหั่นมันเวลาทอดแล้วมันแห้งมันเจ็บเหงือกเจ้าทอดแล้วมาป่นเด้อไอ้ย่างแล้วมาป่น
บ่ บอกอย่างนี้มาบ่ค่าบอกมามานึ่งเอาจังกินได้
เออบ่หั่นน่ะถ้าว่าเฮ็ดแบบปลาป่นเด้อแซ่บเด้อปลาวงนะอืม มาเฮ็ดปลาป่น
ปลาวงก็แบ่งให้ยายนภาแก แม่เอาไว้สามวง ให้นภาสองเออสามวง
อ่าแบ่งๆกันไป
แล้วก็
สองเท่าอืม
อ่าแบ่งกันเนาะกับพ่อให้ให้เนาะ
ปลาทูเค็มหอมเดี๋ยวได้บ่ล่ะ
ปลาทูเค็มปิ้งไป โตแล้วอันเขาแบบอยากเอาไปคูไงมาให้เบิ้งเด้อก็ว่าคนเอามาเบิกออกเขาให้ยางง่าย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 มาหลายคน
อ่าแบ่งกัน โอ้ลูกสาวลูกชายไปเที่ยวลูกชายไปเที่ยวมาขี้ลงท้องมาที แต่มันไปกินปลาแต่มันไปกินปลาหมึกดิบช็อตแล้วเมื่อกี้นี่เห็นภาพมันเนี่ย
โอ้ยพวก บ้างใช่หรอกนะ แม่แม่ว่ามากินพวกนี้มันต้องกินเหล้าพร้อมแล้วถึง ถึงให้
ไปจังสั้นเมาเต็มที่บ่ได้คืออยู่บ้านมาจี
ซักพบไป ซักพบไปกินของเพลงอ่ะ
อืม บ่พกโบกใส่ขวดน้ำไปเด้
อืมฮะ
ได้เบิ่งยกขึ้นนี้ปลาทูอืม
แบบนี้เหรอ
ยาตัว
วันจุ๊บบอก
โอ้ กับข้าวเหนียวฮ้อน
อืม
ๆอืมเค็มบ่ล่ะ
กระปุก กระปุกกระ อืมกระป๋องไว้ นะ เราก็นี่ไงนึงแค่นี้เนี่ยโอ้แค่นี้เนี่ย
โอ้ กินได้ทั้งปี
โอ้ยแม่เป็นปืนของปืนผู้นะแม่คือ
<chuckles>
บางทีแม่ก็แกง เวลาแกงส้มแม่ก็ตำใส่ เรื่องเป็นปลานี่ก็ได้แม่เอากระปุกแกงกระมือก็บางครั้งมันมี
อืม บ้าน บ้านเราบ่หนักกะปิ หนักปลาร้า อืม
อืม
อืม สี่ทุ่มแล้วนึกว่าหลับแล้ว อืม
บ่หลับแม่ไปสุ่มหญ้ามา มันเห็นมันคุ้มคุ้มสองมือบ้าคนฝนตกมากูก็อื้อ แล้วก็ไปกดใบไม้ใบไร่ลมมันแห้งมันเข้าฝ่ายงานแล้วแม่ก็กดใช้ต้นมะนาวต้นมะกรูดก็เป็นวงเป็นวงแล้วเอาน้ำราด
อืม
ผมโคนมัน
อืม
บักบักกูดกำลังอีเป็นใบบักนาวกำลังอีเป็นใบแม่กัน น้อยมันอันบักนาวนะให้มันแตกมาแม่ก็เอาไปราดช้อนโต๊ะ เสือเสือช้อนโต๊ะ
อืม อืม
แล้วก็เอ็มร้อยใส่หน่อยนึงแล้วแม่ก็ราดกระบราดกระบกูดกระบักนาวกระลำคือออกนอด
อืม อืม
แม่เบิ่งในหอยขับเนี่ยลูก
อืม เอา เอาสูตรไปบำรุงต้นไม้ตามบ้านก็เบิ่ง เบิ่งใน ในยูทูบคือกัน <chuckles> อา จัดไป อืม
อ้าวก็ลูกใครคือว่าคือ บัดกับแม่นั่นแหละก็ว่าเก่ง
รู้หมด <chuckles>
โอ้ อ้าวไปดูบักไงมา มื้อ แม่มากินข้าวเนาะแม่ไปหดน้ำก็เค็มคือว่าอย่างใหญ่ก็ยังคือออกดอก
อือฮึ
ไงมันมาเลี้ยงลูกมันแล้วทีนี้มันมาแวะ เห็นแม่เบิ้งเขาเบรกอยู่อ้าว เบิ้งเป็นที่น่ะก็ก็เป็นที่น่ะก็เอาก็ก่อนเรียกไปเรียกก็หัดเนาะว่าลูกหลานก็เล็กเต็มบ่โอ้ยสมองยังดีดีน่ะว่าฉันน้องใหญ่
อืม
จากคือบริเนาะเดี๋ยวก็ฟังหมอลำเดี๋ยวก็ฟังข้าวเดี๋ยวก็ฟังข้าวไปทั่วยายไงยายรู้ผู้เดียวเดี๋ยวเออจะต้องมา
บ่ ก็ดีบ่ดีแล้ว สู้เฮ็ดงาน สู้ยังบ่รู้เดะ อยาก อยากรู้ข่าวหยังถามมาสิตอบให้เบิ่ง ว่านะ <laughs> อืม
อ้าว
<chuckles>
ว่าฟังเหรอ คนไกลถึงแม่เบิ้งเมื่อคืนเนี่ยผู้หญิง้
โอ ข่าวน่ะ อือฮึ ๆ
แกเบิ้งบ่
ใจร้ายคักใจร้ายคัก
อันที่ว่า
อืม
อันที่ว่าฆ่าพ่อเผาพ่อนะรวมเอาเงินห้าหมื่นนะ
อืม
บ่ได้ว่าให้บักชายฟังมันเบิ่งบ่ฮู้น่ะโกอีโกอีคือแข็งแข็ง บ่
<chuckles> อย่าไปสะกิดมัน อย่าไปสะกิดมัน <laughs>
บ่เห็นมันลงท้องว่าก็ไงอย่างมาหาแม่ แม่ก็จมน้อย
<chuckles>
แล้วแม่ก็เชื่อหมอเอาเกลือแร่ให้แค่สองซองแม่ก็เก็บเก็บเก็บมาทีแล้วก็แรงข้าวท่วมเลย
เดี๋ยว
แม่บอกว่าเอาของไปให้แม่ไป
ไม่น่า
เราพาไปไปด้วย
อืม
แม่เก็บยอด
ฟังข่าวสติเตือนใจ
เป็นงาน
ยามใส่อารมณ์ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลาน เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็เหนื่อย แก่แดดแก่ลมแก่งานเมื่อย บางทีสติมันสิหลุดปุด
บอก
เราเป็นผู้เฒ่าเราก็ต้องรักษาระวังเจ้าของนำ อันนี้เตือนกันไว้ เออ ลูกหลานเคยด่าได้ว่าได้ แต่ช่วงจังหวะมันเมาพอดี บ่รู้มันปี๊ดอันหยัง อารมณ์มันหยังอยู่ทางใน เราต้องระมัดระวังป้องกันเจ้าของไว้ <chuckles> เด็กน้อยสมัยเนี้ย วูบวาบ วูบวาบ อารมณ์มันสั้น เออ
บอก บอกบอกจังไดรู้บ่
อือฮึ
แม่ครับ เมื่อคืนนี้ช่างขับรถมาครับว่าจะมาแวะแม่ครับ
อืม
เรา เห็นว่ามันตีหนึ่งไปตีสองโอ้ยแม่ข้าเปิดประตูให้โตทุกแค่โตเข้าบ้านเนาะว่าไปเที่ยวใหญ่ปีใหญ่ก็ได้วะจังห้าทุ่มกว่าแม่ก็เสียแบบจังตีหนึ่งวะ
โอ
ขอโทษครับ
้
ผมได้แล้วครับไปดูหน้าผมนะครับเรื่องเบื่อครับแล้วมันเป็นอย่าง เดี๋ยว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 เข้าห้องตัวเองเข้าห้องน้ำฟังเสียงผาด
อืม
ผาด โอ้โหก็ตั้งเสียใจก็ว่างขึ้นนะครับก็ โรบอทอ้าวเดี๋ยวกินข้าวมาหยังแม่น้ำให้กินข้าวทำสองคำแม่ก็ฟ้าวนึ่งข้าวให้ลูก มาแกหกกระเทียมมานะมันแม่อยู่ไหนก็อยู่หลังบ้านเรียเฮียหกกระเทียมโยกระเทียมกำลังออกดอกกระเทียมหื่นนะวะ
อืม ไปเที่ยวกลับมาท้องเสีย
หนักแล้ว อืมแล้วแล้วไปกินนี่ให้กินข้าวมาเป็นไงคำสองคำกินมาได้กัน ก็อ่ะเดี๋ยวแม่คือ พอโตก็เอาชุดนี้อ่ะแม่กินชกขี้ชกขี้ให้มันก็บ่ให้หรอกวะ เอาน้ำปลาใส่
ยาทันใจ
ตอนโตมันอืมเอายานใจห้อยมันเลยพ่อแม่ชื่อกันไว้ว่าแม่ชื่อนี่ไง ถ้าแม่เป็นอะไรจวกจวกแม่ก็กินนี่อยู่
อืม
แล้วทีนี้ให้แม่ใจเราห้ามกินน้ำไงวะ เฮ้ยก็มันแล้วมันก็อุ้มไป ดูอันเอาลิ้นเหลือให้เบิด อันไหนซ้อนไงจะให้มันเหลือ หูดออกบอกกูนะมันก็หูดไปทีนี้ ก็อย่างห้างท้องจังแฮก็เป็นเด็กน้อยอยู่ มันห้างท้องเนี่ยคล้ายๆว่ามันห้างท้องแล้วก็เอาเฉยๆไว้ว่าเอาเอาผ้าห่มไปงอนโซฟาไป แม่ไอ้
ลูกชายท้องเสีย
เจ็บมะกา แม่เอาน้ำใส่น้อยเดี๋ยวพอเจ็บมะกาให้ลูกอะเอ้ยฝ่ามะกาน้ำแยกกันนะก็ไปเอาเกลือแร่ไปล้างขวดน้อยขวดสิบใบขวดน้ำนะ มาส่งไว้ให้ลูก แม่ก็ไปเฮ็ดมาเข้าอยู่ ได้กินน้ำจากอื่นเยอะๆตัวจะไปกินยาเยอะน้ำเกลือเดี๋ยวมันอื้อโหลงอีกหมอสั่งแม่มาแค่นก่อเวลายามแม่ลงท้องนะให้กินทีละอื่นสองอื่นลูกกินทีละอื่นน้อยๆจากสองอื่นพอได้มันมีน้ำลาย มันก็กินอื่น ก็ยังว่าพอนึ่งข้าวเสร็จ ผ้ากระปันเสร็จอีไปบ้านงางวงวะ อ่ะกำลังอีช่วยเข้าใจกระจิบ อันเข้างอนอ่อนๆนะ เอาให้คนนี้เนี่ย อ่ะแม่บายเกลือให้ลูกวะ เบียแกอำรำรำ มันกินบ่กิน มันก็กินบ่เกลือ มันแหงบ่ท้องนะวะมันอ่ะแม่เลี้ยงลูกมาลูกกันแค่แม่บ่ได้งานแม่ห้ามลูกห้าม ห้ามตัวไปบ่หันหรอกวะตื่นขึ้นมานี่ลูกนี่พอช่วยเข้าปุ๊บจะก็ <coughs> สมัยจะก็มันก็โบมวะ <coughs> ลูกกับปูไงวะ
เออ ลูก สี่สิบ
ปูไอ้เจ้า
กว่าแล้วก็ยังนะ เออ สี่สิบ กว่ามึงยังมาอ้อนแม่อยู่อีกติ มาติ <laughs> ท้องเสียพูดถึงมีกล้วยดิบกล้วยดิบนะ
หาหาก็ตื่นนี่ไงน่ะ
อืม
หาหาก็หาหาก็มาหาแม่นี่
เออ
เพราะว่าคือ อ่าแม่กูก็ว่าคาวาก็เราถึงเมียก็มีโอกาสแค่คนดีพี่ทำไม่ได้พี่ก็เอาของไปให้แม่ไปแล้วพี่ก็เอาผ้าไปปั่นด้วยหนูจะจัดยอดอันนี้ก่อนพอถึงเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าแก่เขาจะไม่เอาได้สี่สิบโลก็ยังช่างมัน
อา อา ให้เมียทำงาน ก็ออกมาหาแม่ให้ย่าเบิ่ง
เอาให้แม่ทำงาน
อืม ๆ อื
ว่าว่าประโฮมงานไปจะเอาแม่พาไปไงจังพอรักประโฮมสักการะแม่พอไปนอนนะ
อๆๆเออชีวิต อา แล้วสรุปผู้ใดซักผ้าให้
เอา
อัน อันแม่ซักผ้าให้ลูกชายวะ
เอาเขาซักเอง
บ่
เขาใช้เองไอ้อย่างเองแคบใจเองเนี่ยเขาชื่อแคบมันเป็นเกลียวข้างเกลียวนะมาขึ้นแม่
เออ โอเค นะคะ ห่วงลูกชายเพิ่น <chuckles> อือฮึๆ
เอาให้เอง แล้ว เราไปกินไม่พอเอาข้าวให้กินเนี่ยแม่มีแหงท้องขึ้นหน่อยนึงกว่าผมอ่ะฉัน
อา
เออกลางแค่ไหนก็ต้องโตกลางแค่ไหน
เพราะมันออกเบิดแล้วเด้อือฮึ อือ ๆ ๆ ๆ สูตรโบราณน่ะดีอะการดูแล
แม่เลี้ยงลูก
แล้วก็ ว ท้องเสียน่ะ กล้วยแขก กล้วย กล้วยอ่อนน่ะให้กัดกันกินโลด อืม ได้รักษาแผลนำ
แล้ว
บ่ค่อยจะนั่น
พอ กินข้าวแล้วก็กินน้ำแกงจากอื่นส่งอื่นเยอะขนาดมันเย็นแล้วจะไปกินหลายคันกินหลายแล้วมันอีโพ ออกอีกว่าน้ำเกลือมันคือ
โอ๊
ออก
ย
มันก็กินอื่นส่ง
เอ่อคนบ้านนอกไปตื่นของทะเลว่าติ
แม่บอก
<chuckles> เจอปลาหมึกดิบมาแล้วน่ะ
เบิกน้ำก็เยอะพอกินมาเบิกครีมมาบ้านหนึ่งเหรอ
ตอน ตอนนะ
บ้านสอง
เออ
โอ้บ้านสองบ้านหมูสี่อีเด็ก
ม่วนแล้วไปนั่นน่ะทั้งขบวนน่ะอืม
บักไงมา บักไงมามันเด็กรถบ้านไอ้เนาะ
อือฮึ
มาเมื่อคืนเนาะ